ภาพนิ่งและวิดีโอต่อไปนี้เป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตำนานพญานาคสำหรับชาวพุทธทั้งหลายเป็นที่รู้จักกันดีนะครับว่า ในครั้งสมัยพุทธกาล มีเรื่องเกี่ยวกับพญานาคเกิดขึ้นหลายๆเรื่องด้วยกัน ส่วนมากจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแสดงอิทธิฤทธิ์แสนยานุภาพของพญานาคและความเลื่อมใสศรัทธา ในพระพุทธศาสนาเป็นยิ่งนัก กิตติศัพท์ในครั้งนั้นเป็นที่กระฉ่อนสู่สามัญชนปุถุชน ทั่วไป ทำให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาและก็ บางคนก็เกิดความเกรงกลัว จึงเกิดการ เคารพบูชาตั้งแต่ กาลครั้งนั้นจวบจนปัจจุบันนี้ ภาพที่ท่านจะได้เห็นต่อไปนี้เป็น ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ก็คือเป็นต้นปาล์มนะครับ ซึ่งมีการผลิยอดนะครับ แตกยอดออกมาเป็น ยอดใหม่มีรูปทรงคล้ายๆกับรูปทรงของพญานาคนะครับ โดยที่ เป็นการเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ซึ่งสถานที่ที่เกิดขึ้นนี้เป็นใจกลางของอำเภอขุขันธ์นะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้ง ของ อนุสาวรีย์ ตากระจะนะครับ ซึ่งเป็น ผู้ก่อตั้ง เมืองขุขันธ์และใกล้ศาลหลักเมืองของอำเภอขุขันธ์ที่กำลัง ก่อสร้างใหม่ จึงเป็นเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิด ความร่ำลือถึง ความอัศจรรย์สำหรับปุถุชนสามัญชนทั่วไป และอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วง วันออกพรรษา ก็คือเกิดขึ้นที่ตำบลศรีตระกูลอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะ ก็คือเป็น เรื่องของต้นลิ้นฟ้านะครับ โดยปกติของต้นลิ้นฟ้าก็คือจะมี ยอด แตกแขนงออกไป ดังที่เห็นในรูปนะครับ สำหรับออกดอกแล้วก็ออกผลนะครับ อันนี้คือเป็นปกติของต้นลิ้นฟ้า แต่ว่าจะมีต้นลิ้นฟ้าอีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นที่บ้านเคาะตำบลศรีตระกูลนะครับ เป็นการแตกยอดออกมาคล้ายๆลักษณะของการแผ่แม่เบี้ยนะครับ คล้ายๆแม่เบี้ยของงูใหญ่หรือว่าการแผ่พังพานของพญานาคนะครับ ซึ่ง ที่กิ่งนั้นจะมีลักษณะเป็นเกล็ดเกล็ดคล้ายๆกับเกล็ดงูครับ ก็ในลักษณะการ เกิดขึ้น เป็นการเกิดขึ้นในลักษณะคล้ายๆกันทุกกิ่งนะครับ ลักษณะก็ จะมียอดของดอกนะครับเป็นคล้ายๆจะงอยของ จะงอยยอดปลายของพญานาคนะครับซึ่งมีในลักษณะ คล้ายๆกันทุกกิ่งทุกยอดนะครับ อย่างที่เห็นในภาพนี้นะ แต่ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ท่าน ได้เชื่อหรือว่าหลงงมงายแต่ประการใดนะครับนี้เป็นการนำมา เผยแพร่แล้วก็แบ่งปันให้ท่านได้รับ ชมกันนะครับ ก็เป็นที่แตกตื่นและได้รับความสนใจจาก ประชาชนในละแวกนั้นเป็นอย่างมากนะครับ นี่เราก็จะมาดูบทวิเคราะห์ของคนเฒ่าคนแก่ในละแวกนั้นนะครับ
อ่า
เออแจ้งเอาจบอาจจะเนี่ย
บาท อ่า อันนี้ปรากฏการณ์ไอ้เนี่ยจ้ะ เวน่าจะกัดซอยเนาะนี่
เป็นเผาจากเตียกี
อ่า
จับเตี้ยคือให้ พญานาค จมคำคูณพญานาค
อ่า
พญานาค
พญานาคมาเก่งเป็นเขาจับ พญานาค
อันนี้
เป็นพ่อจับ
อันนี้ภาษายืงกีตาร์ดาวมอยนี่
เริ่มปีกา
เปียกาเนาะ
ปีกาเราเริ่มทนำพองได้หนู
อ๋อ
ว่า
หักไหม ยา
ไอ้
หักยาม
ว่า
มุนไพร
ยาสมุนไพร
เวียกาดมอนี่ก็คือกาดช่วงช่วงจันทร์ภาษาพอดีให้เนาะ
เออจริงสา
อ่า
กำลังเกิดปีนี้เหรอ
อ่า
เท่เมียนเต็มอง
ปีนตู้แม่ปีนตู้ ทั่ว ตู้ปีน อันนู้นตู้พญานาคอันนู้นบ้านนี่จริงๆรู้ง่ายทุก
จรัสง่ายทุก
เนาะ
อันนู้นกา อันนี้คุณตุ้ยคุณตุ้ยพญานาค
เนาะลูกตุ้ยเนาะ นี่ได้ บ้านมาไหน สามหัว
ไอ้ติงรอเจ้าช่วงเลยนะลองช่วง รอบซาพอดีเนาะ
เออมันเราภาษาเราภาษาพอดี
อ่า
อ๋อก่อนมาอยู่คลื่นให้หนู
มันออกก่อนประมาณ
อาลูกก็ตัวง่ายทุกอันนี้คุณตุ้ยเราก็ได้คุณตุ้ยพญานาค
อ๋อว่า
จาอ่าจาพอดีเลย
อันนี้ก็บอมเป็นเผาจากเตียกิน
เออก็แม่มาพเวอร์
สามสามดอกด้วย
จมคำคูณ เออคำ
คำคูณสามดอก
อ๋อ อ่า ลืมเลยจ้าวิเคราะห์ทางหน้าเวียคำคูณบ่
คำคูณ
สามดอกใช่บ่บาท
เออ
ก็คืออันนี้เวียก็ ก็มุย มุยเมกตะเวียให้เนาะ
อันนี้มุยเมฆตะกี้บ้านเนี่ยตะกี้เนี่ยตุ้ยนกเนาะ
อ๋อบาท
บ้านก็ได้จะไล่ตุ้ยก็ได้
นานะ นานะทากระตุยจ้ะน้อย
น้อยเขาได้กันตุย
อ๋อน้อยบ่
อ๋อ อะไรก็บ้า
เออเขาได้เขาได้ก็บ้าอันนี้ได้กี่ได้หมดโมขนาดซาปเตียกี่
គេថាទៀននេះពីគីពេញផលអុយ
เออเตียนี่
ជុំផលជុំ
បានតែទេចាស់ហ្នឹងมันรับอยู่
อืม
รับเอ้ยรับเอ้ยก็ยังรีบคันห้าคันแปด
ห้าคันแปด
คันห้าคันแปดอยู่
ฮะ
จ้า
เรื่องมันเด้งภาษา
คุยได้คุยได้
คุยได้จ้อยนะ
เออก็เด้งเด้งให้ยังก็รับประตูเลย
เมียนตีนปรำตุยปรำก็บูเจียกี
เตตีนปรำตุยปรำตัวเนี้ยก็อับ คันพันคันห้าคันแปดเดี๋ยวก็รับคนใบ
เรื่องมันมันจ้าคือท่านต้องตั้งอย่างนั้นแก่จ่อน้องโดยยุติธรรมเนี่ย โอ้ยตัวเรื่องมือมันจ้าคือท่าน โอ้ยโอ้ยจ้าที่เรื่องมือเราเวียตีนทุกมัน
ยังมารับแต่ยังก็รีบเท่านะมีเงินน้องในโต๊ะคันห้าคันแปดตัวนี้
คันห้าคันแปด
ยังบาดจะรับไอ้ตัวเรื่องนี้ที่ตรุยคันห้าคันแปดยังก็ได้ ก็มีก็เด้งเด้อ
เด้งไงแม่ก็ได้กันเด้ง
แต่ละมาแต่ละเบิ้ลสัตว์ตะนาวเองเบอร์จะประจำแฟนจะมาประจำ
นี่เกิดเสมอตะกี้ เดลกีเส้นลึกเตี้ยนี่นะบันทีปุ่นเป็นพอ
ดูที่เราไปที่
ละเบิ้ลไว้ประจำ
ไว้เองจะยิงมันเป็นดา
ตันดักกันที
เป็นดากันที
พอรีบ
ยิงเส้นยังกันเมื่อใจยิงกับทุก
บักบักกระดาษดัดนังนุ่งเด้อบักกระดาษก็นี่โอ้ยมี
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น